อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือนะครับวันนี้เราจะได้มาติดตามของการจัดงานเทศกาล Youth Festival ครับงานนี้มีอะไรอย่างตีน่าสนใจกันพ่องเปิ่นจัดกิจกรรมกันวันไหน และก็สถานที่จัดกันที่ไหนนะครับจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการสามท่านด้วยกันครับท่านแรกข้างๆผมเลยนะครับคุณภัสราซาลิดเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำชำนาญงาน หัวหน้างานควบคุมโรคติดต่อเรื้อรังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับและแหมท่านหนึ่งนะครับคุณดารารัตน์รวมสุขเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการภาคสนามมูลนิธิรักไทย แล้ววันนี้มีตัวแทนของเยาวชนนะครับที่ได้มาอูจากับเฮาในวันนี้ น้องกัญญาพัฒน์แซ่ย่างนะครับเป็นแกนนำเยาวชน สวัสดีถึงสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดง่ายๆว่าเป็นการจัดเตอแรกมันก็ครับสำหรับเทศกาลยูธเนี่ย
ค่ะ Youth Festival ค่ะ
เพราะเฮาบ่บ่เคยได้ยินมากำเตือเนาะแต่ก่อนตีจะอู้ถึงวันเวลาสถานตีและก็กิจกรรมในงานนะครับจะถามตังคุณอันดารารัตน์ก่อนนี่นะครับว่าตังเทศกาล
เจ้า
Youth Festival นี่นะครับเป็นงานตีเกี่ยวกับอันอย่างแล้วก็มีความเป็นไปเป็นมาจะได้ครับ
เจ้า จริงๆเรื่องอ่าโครงการเวทีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะมีความเป็นไปเป็นมาก็คือด้วย
ครับ
มูลนิธิรักไทยนะคะร่วมกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เห็นความสัมพันธ์เห็นสถานการณ์เนาะที่เกิดขึ้นกับเยาวชนเนี่ยค่ะแล้วก็ทางโครงการจริงๆชื่อโครงการโครงการใหญ่เนาะค่ะก็คือชื่อโครงการเสริมพลังเยาวชนในการเข้าถึงบริการเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์เนาะ
ครับ
อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นโครงการใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนจากอองค์กร ยู เอ็น เอฟ พี เอ ประเทศไทยนะคะแล้วก็ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันขับเคลื่อนงานเรื่องการอนามัยเจริญพันธุ์เนาะเรื่องการวางแผนครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยที่เข้าถึงยากเนาะเข้าถึงเรื่องข้อมูลเข้าถึงเรื่องสวัสดิการบริการเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์เนี่ยค่ะได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมเนาะแล้วก็เป็นมิตรโตยกับเยาวชนเนี่ยค่ะ
อืม ครับ โครงการที่คุณดารารัตน์บอกผมตะกี้มันมีมาเมินหรือยังครับ
ซึ่งโครงการนี้ทางมูลนิธิรักไทยก็ได้ขับเคลื่อนมามาเมินล่าเนาะแต่ว่าในช่วงปีนี้อะค่ะเราก่อนมาเน้นเนาะเน้นในเรื่องการป้องกันเรื่องการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็เรื่องการป้องกันเรื่อง
ครับ อ๋อ
เอช ไอ วี และก็การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเจ้า
ครับก็จะมีรูปแบบของกิจกรรมเสริมเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อ
ใช่ค่ะ
ทางเพศสัมพันธ์สำหรับเยาวชนสำหรับละอ่อนรุ่นใหม่ตัว
เจ้า
มาถามตังหัวหน้าภัสราตัวนะครับว่าสถานการณ์เอดส์ เอช ไอ วี บ้านเฮากับเจียงใหม่นี่บัดเดียวยังยังมีอยู่ก่อครับหัวหน้าครับบัดเดียวเนี่ย
อ๋อค่ะตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ
ครับ
ก่อนก่อนอื่นจะเกริ่นให้ฟังนะคะ คือประเทศไทยเนาะทั้งทั่วโลกและประเทศไทยเนี่ยเราขับเคลื่อนนะคะ จะยุติเอดส์ภายในปี สองห้าเจ็ดสาม ซึ่งอีก หก ปีข้างหน้าเนี่ย
อืม
เอ่อ ทุก ทุกแห่งนะคะต้องมี เอ่อ การยุติเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนาะ
ครับครับ
เรามีเป้าหมายในการทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ สถานการณ์ประเทศเราก็ยังมีอยู่ ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่เนาะ ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ
ครับ
ส ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ของเชียงใหม่เฮาเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะเจ้า ก็จะอยู่ในกลุ่มเอ่อ กลุ่มที่ว่าคู่ผลเลือดต่างพ่องเนาะกลุ่มเปราะบาง แล้วก็กลุ่มเยาวชน
ครับครับ
ซึ่งในกลุ่มเยาวชนเนี่ยค่ะเราก็มีความกังวลตัว ในเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งทางโรคติดเชื้อ เอช ไอ วี กับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยมันมาคู่กันเนาะ
ครับครับ
ค่ะเราจะทำอย่างไร นะคะเชียงใหม่เฮามันมีการขับเคลื่อน จังหวัดยุติเอดส์ลดการตีตาตัวเองนะคะเขาก็มีการระดมทุกภาคส่วนเนาะ ภาคประชาสังคม ภาครัฐ ทั้งเอกชนและน้องๆ ทางมูลนิธินี่นะคะ
ครับ
เข้ามาร่วมกันว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรดีเนาะเพราะว่าอัตราการติดเชื้อ ซิฟิลิสกับหนองในของเราอ่ะค่อนข้างสูงขึ้นกราฟมันโด่งขึ้นเนาะมันพุ
อ๋อ คือคือถ้าตัวเลขเนี่ย เอสเนี่ยลดลง
ค่ะมันนิ่งๆอยู่
มันมันมันนิ่งๆอยู่มันไม่ได้แบบสูงพีคเหมือนสมัยแตะกอนแต่กลายเป็นว่า
เจ้า
หนองในกับซิฟิลิส
เจ้า
เป็นตัวเลขที่
ที่มันเฮาเฮาเฝ้าระวังทางระบาดวิทยามาตลอดเนาะแต่ห้าปีแนวโน้มมันค่อนข้างสูงขึ้น
ครับ อื
เฮาก็เลยไปเจาะลึกข้อมูลว่าเอ๊ะมันเกิดจากกลุ่มอะหยัง
ม ครับครับ
และมีปัจจัยอะหยังที่ว่ามันทำให้ เออมันมันมันเกิดเอ่อการ ระบาดเพิ่มขึ้นนะคะก็มานั่งคุยกันเนาะทางจังหวัดเฮาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะก็มีการประชุมเครือข่ายก็ เออมาคิดกันว่าเอ๊ะเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็มาคุยกับน้องๆเนาะเยาวชนกลุ่มเครือข่ายว่าเออเราน่าจะฟังเสียงน้องๆเยาวชนพ่องในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เองนะคะก็เกิด
ครับ อืม
เอ่อ เกิดว่าเกิด Youth Festival ขึ้นเนาะ
ครับ
แหมอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องการอนามัยเจริญพันธุ์ตัวนะคะเพราะว่าเยาวชนเป็นอนาคตอนาคตของชาตินะคะเราจะมาทำอย่างไรเนาะที่จริงมันมีการป้องกันง่ายๆ นะคะการเข้าถึงการใช้ถุงยางอนามัย
ครับ
นะคะแล้วก็การยอมรับของครอบครัวที่ว่าจะเปิดกว้างให้ละอ่อนเนาะ accept ละอ่อนที่ว่าเออใช้ถุงยางเนอะการพกถุงยางมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าอับอายเนาะ
อืม ครับครับ
ซึ่งจะลดการตีตาและสามารถป้องกันโรคเอดส์ได้ตัว ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ตัวค่ะ
อืมก็ก็เราก็ต้องแบบต้องเฝ้าระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บจะอี้เหมือนกันเนาะ
ถูกต้องค่ะ ใช่
นอกจากจะป้องกันเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรตีตีมันจะเป็นแหมหนึ่งโครงการที่เราต้องต้องร่วมกันต่อไปแต่โรคติดต่อที่มาจากเพศสัมพันธ์เราก็ต้องย้ำตระหนักให้วัยรุ่นลุกยุคใหม่ได้ได้รับรู้ถึงพิษภัยตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีรายงานที่ว่าซิฟิลิสแรกกำเนิดเนาะที่จริงอัตราการป่วยต่อแสนประชากรเนี่ยมันต้องน้อยกว่าห้าสิบนะคะแต่เชียงใหม่เขาก็ยังยังอยู่ใกล้ๆห้าสิบเหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเราแบบป้องกันการการฝากครรภ์นะคะการตรวจเลือดก่อนฝากครรภ์เนี่ยมันมีความสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เฮาเนี่ยเยาวชนเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ เป็นคนไทยเนาะเป็นน้องชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ซึ่งเข้าถึงข้อมูลและการบริการแบบแบบค่อยได้รับข้อมูลได้เต็มที่อะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นซึ่ง เอ่อโครงการของรักไทยเปิ้นจัดเนี่ยค่ะเปิ้นเปิ้นไม่ได้เลือกชนชั้นเอ่อเอ่อชาติพันธุ์เนาะเปิ้นบริการให้หมด
ครับ อ๋อ
เฮาก็พยายามที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ต่อๆไปอะค่ะ
ครับครับ
ก็เลยเกิดประเด็นเอ่อการจัด Youth Festival มาขึ้นขึ้นมา
ครับถามให้น้อยครับหัวหน้าตัวเลขตีที่มันหนักขึ้นเนี่ยครับ ส่วนใหญ่คือเป็นวัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานอย่างเงี้ยเลยครับ
ใช่ค่ะเป็นกลุ่มเยาวชน สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ค่ะที่มันที่มันกราฟมันสูงขึ้นนะนะคะ
อ๋อครับครับ อืมอืม
ค่ะ
โอ้มันน่าเจอเหมือนกันนะคุณผู้ชมคือแต่แต่ว่าโลกเนี่ยเราได้ยินมาเมินแล้วเหมือนกัน
ใช่
เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้แบบพีคสูงอย่างนี้ต่อใดมันก็ครับ
ใช่เจ้าโรคติดต่อเพศสัมพันธ์ใช่ค่ะ
ครับครับปิ๊กไปตีคุณดารารัฐธรรมกรรมนะครับว่าโครงการเสริมพลังเยาวชนเข้าถึงอนามัยการเจริญพันธุ์และก็การวางแผนครอบครัว
ค่ะ
อย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมเขามีการดำเนินการอย่างจะได้พองครับคุณดารารัตน์ครับ
ค่ะ <coughs> ซึ่งทางมูลนิธิรักไทยก็ได้มีมีการดำเนินการก็คือการพัฒนารูปแบบพัฒนากระบวนการเพื่อที่จะให้ให้เยาวชนเนี่ยเข้าถึงเรื่องข้อมูลเนาะเข้าถึงบริการต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้อย่างเป็นมิตรเนาะเพราะว่าจากที่ สถานการณ์ที่พี่แอนพูดได้ข้างต้นเนี่ยก็คือเยาวชนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบบ่บ่กล้าที่จะเข้าถึงข้อมูลหรือว่ากลัวที่จะเข้าไปขอรับถุงยางอนามัยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางมูลนิธิรักไทยก็เลยเอ๊ะมานั่งคุยกันแล้วก็เชิญเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมเนาะในการแบบ
อืม ครับ
คือข้อเสนอว่าเอ๊ะถ้าเราจะจัดบริการหรือว่าทำเนี่ยจะได้ให้เยาวชนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลให้ได้มากที่สุดนี่ค่ะเราก็มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำเนาะดึงเยาวชนเนี่ยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราทั้งเป็นเยาวชนกลุ่มชาติพันธุ์เยาวชนที่มีความ
ครับ
พิการหรือว่าเยาวชนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลเข้ามามีส่วนร่วมในการแบบเพื่อข้อเสนอแนะ
อื
แนวทางการพัฒนาศักยภาพแกนนำแกนนำเยาวชนเนาะ
ม ครับ
แนวทางในการพัฒนาบริการว่าเอ๊ะถ้าพี่ๆเนาะหน่วยงานภาครัฐจะจัดบริการเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรอย่างพ่องเนี่ยค่ะเพื่อที่จะ
อ๋อ
สอดคล้องตัวบริบท ของเยาวชนตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เขาก็มีรูปแบบการดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการ แรกเลยนะคะแล้วก็การ จัดกิจกรรมต่างๆเนาะก็ใช้พื้นที่นะคะใช้พื้นที่รณรงค์เนาะใช้พื้นที่การจัดบูธนิทรรศการเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้แบบมีพื้นที่ปลอดภัยเนาะให้เด็กและเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ วันนี้เรามีแกนนำเยาวชนมาตัวนะครับ คือน้องกัญญาพัฒน์มาจากโรงเรียนโรงเรียนไหนก็ครับน้องกัญญาพัฒน์
มาจากโรงเรียนราชประชาหกสิบค่ะ
ที่อำเภอที่
แม่ริมค่ะ
อ๋ออยู่ที่แม่ริมเหมือนกันครับ พอพอได้เข้าร่วมกับทางโครงการเปิ่นเปิ่นเปิ่นได้ความรู้อย่างให้เราพ่องนะครับน้อง
ก็เรื่องอนามัยเจริญพันธุ์แล้วก็การวางแผนครอบครัวค่ะ
อืม คือมันเป็นมันองค์ความรู้ตีได้นอกเหนือจากในห้องเรียนตีคุณครูของเฮามันก็
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่เฮาร่วมก็เปิ้นมีอะหยังพ่องอะครับน้องครับ
ก็มีทั้งไปอบรมแล้วก็ทำ TikTok ค่ะ
อ๋อกา
อืม
ค่ะ ทำ TikTok ค่ะค่ะ
มี TikTok ตัวอี้ นำเสนอ TikTok ด้านไหนจะได้ครับน้องกัญญาพัฒน์
ด้าน ด้านอนามัยเจริญพันธุ์ค่ะ
กาครับ อ๋อโอ้เดี๋ยวเราจะต้องไปพอตัวอย่างว่างเนาะว่าแบบเปิ้นนำเสนอกันจะ
ค่ะ
ใช่
ได้ เพื่อเพื่อจะให้รุ่นเดียวกันวัยเดียวกันเข้าใจได้ง่ายเพราะว่าเปื่อนอู้กับเปื่อนก็จะเข้าใจได้ง่ายกว่าคนใหญ่หมู่เฮาอู้เหมือนกันครับ
ใช่ใช่ใช่เจ้า
ครับอันคุณคุณดาราราชครับอู้ถึงว่าเยาวชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนสำหรับโครงการของเฮานี่จะได้พ่องนะครับไม่ได้เนี่ยครับ
อ่าเยาวอ่าเหมือนตีอู้ข้างต้นเนาะเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่การให้ข้อเสนอแนะเนาะแนวแนวทางการพัฒนาโครงการการร่วมโครงการออกแบบกิจกรรมออกแบบเครื่องมือหลักสูตรเนาะที่เราจะทำอ่ากิจกรรมกับน้องๆเนี่ย
ครับ ครับ
คือน้องๆว่าเอ๊ะเราจะคุยจะได้ใช้กระบวนการไหนที่เยาวชนเข้าถึงเข้าใจได้ง่ายเนี่ยค่ะแล้วก็ตัวแทนเยาวชนเนี่ยนอกเหนือจากน้องๆแกนนำในโรงเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีน้องๆที่อยู่นอกระบบการศึกษาตัวเนี่ยค่ะเพื่อที่จะดึงเข้ามาทุกทุกภาคส่วนเนาะทุกทุกบริบทของเยาวชนเยาวชนที่เป็นพี่น้องชาติพันธุ์ที่พื้นที่ห่างไกลตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
และอีกทั้งรูปแบบกิจกรรมเหมือนที่น้องๆว่าเอ๊ะถ้าแบบเครื่องมือ TikTok ที่เยาวชนเข้าถึงได้ง่ายเราก็ร่วมกันพัฒนาว่ากิจกรรม TikTok เนี่ยเราจะมีกระบวนการใดๆเพื่อที่จะสื่อสารให้กับเพื่อนๆที่บ่ได้เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเข้าถึงและก็มีทั้งตัวแทนเยาวชนที่เป็นเยาวชนที่มีเขาเรียกมีบทบาทเนาะสำคัญในในในประเทศเนี่ยก็คือสภาเด็กและเยาวชนทั้งระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศเนี่ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมตัวเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงเนาะเพื่อที่จะนำเสียงน้องๆในพื้นที่เนี่ยไปส่งส่งต่อให้กับผู้ใหญ่นะคะท
อืม ครับ ครับ
ี่เปิ้นรับนโยบายหรือว่ามีหน้าที่บทบาทรับผิดชอบในการพัฒนาพัฒนาบริการพัฒนานโยบายในประเทศเนี่ยค่ะ
ถ้าอย่างอี้เราก็ต้องลงพื้นที่หลายๆตีด้วยเหมือนกันครับคุณดารารัตน์ครับไปที่ไหนมาพ่องครับที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ซึ่งมูลนิธิรักไทยนะคะก็มีพื้นที่ที่เราลงไปดำเนินการก็คือมีอำเภอเมืองนะคะจะเป็นน้องๆกลุ่มอาชีวะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้องๆที่เป็นน้องๆสกรเนาะหรือว่ากศนเดิมเนี่ยเจ้า
ครับ อื ม ครับครับ
แล้วก็พื้นที่ฝางนะคะฝางอันนี้ก็เป็นพื้นที่ในชุมชนนะคะน้องๆเยาวชนชาติพันธุ์ฝางเนาะแล้วก็มีมีที่ค่ะก็จะมีที่แม่ริมที่จะเป็นน้องๆเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนราชประชาอย่างเงี้ยค่ะ
เฮาไปกันเองก็ว่ามีตังหัวหน้าแอนไปตัวให้คำแนะนำตัวหรือว่าจะได้พ่องครับ
ค่ะ เราก็มีการทำงานร่วมกันทั้ง
ครับ
กับร่วมกับพี่แอนเนาะทั้งภาครัฐตัวอย่างเงี้ยค่ะโดยที่เราดูก็ดูฐานข้อมูลไปตัวเนาะว่าพื้นที่ไหนมีสถานการณ์อย่างใดพ้องเพื่อที่จะนำสถานการณ์นั้นนะมาออกแบบกิจกรรมเนาะหรือว่ามาดูโครงการว่ามันไปในทิศทางเดียวกันก่อนเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืมอืม
อันนี้ก็มีการมีการทำงานร่วมกันทั้งภาคภาครัฐภาคชุมชนนะภาคประชาสังคมเนี่ยค่ะ
อือฮึ
อ๋อก็คืออย่างที่เฮาหันจีอี้เลยมันก็ไปแบบปะน้องๆได้อู้จ๋ากันนำเสนอผลงานกันแบ่งกลุ่มกันเอี้ยมันก็ครับ
ใช่ เจ้าเน้นการพูดคุยให้มีคนเยาวชนมีส่วนร่วมในการพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนนะคะ
อ๋อ ครับครับถ้าอู้ถึง Youth Festival เนี่ยครับวันเวลาสถานที่นี่เขาจัดกันวันไหนและจัดที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ซึ่งงาน Youth Festival เนี่ยค่ะ เรามีธีมมีประเด็นสำคัญเนาะในการสื่อสารในงานนี้ก็คือเป็นเรื่องอ่าวัยรุ่นทุกคนเนาะได้รับบริการสุขภาพทางเพศและอนามัยเจริญพันธุ์ที่เท่าเทียมปลอดภัยและเป็นมิตรอ่างั้นแสดงว่าในงานก็จะจัดวันวันเสาร์อะค่ะตอนเย็นเนาะก็จะเริ่มตั้งแต่อ่าสิบห้านาฬิกาเป็นต้นเป็นต้นไปนะคะ
ครับ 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 ครับ
อ่าก็จะถึงประมาณ สองสาม ทุ่มเนี่ยค่ะที่ลานประตูท่าแพเจียงใหม่เจ้า
อืม อ๋อจัดกันวันเสาร์นี่ตอนบันแลง
ค่ะ เสาร์สิบเจ็ดเนาะ
เจ้า
ตีตาแป
เจ้า
เจ้า
ครับถ้าพูดถึงกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ห้าโมงแลงเป็นต้นไปในงานถ้าเฮาไปแอลได้หันอย่างพองครับ
อ่าถ้าไปในงานนะคะเราก็จะได้ยินเสียงเยาวชนเนาะที่จะอ่าขึ้นเวทีในการพูดคุยเนาะแถลงการเข้าอ่าเหมือนพูดคุยเรื่องข้อมูลให้ฟังเนี่ยค่ะว่าเยาวชนไปเจออย่างมาพ่องและเขามีข้อเสนอแนะอย่างพ่องต่อหน่วยงานต่อผู้ใหญ่เนี่ยค่ะในงานก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะเข้าไปร่วมรับฟังเสียงของน้องๆโตยเจ้าแล้วก็มีการจัดบริการนะคะเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์เนาะที่เป็นมิตรเนาะก็จะมีทางหน่วยงานภาครัฐนะคะบางหน่วยงานภาคประชาสังคมที่เปิ้นมีเครื่องมือมีบริการนะคะที่จัดบูธเพื่อบริการกับน้องๆโตยนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ค่ะ
และก็จะมีนิทรรศการเสียงเยาวชนจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายองค์กรที่เปิ้นมีบทบาทในการทำงานกับเด็กและเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดกิจกรรมนะคะให้ของรางวัลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ให้ข้อมูลเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายแล้วก็เป็นการแสดงความสามารถบนเวทีค่ะอันนี้ก็น้องๆที่มีความหลากหลายก็จะขึ้นไปอ่าซอพ่องอ่าเล่นดนตรีสดเนี่ยค่ะหรือว่าแสดงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สอดคล้องกับประเด็นธีมงานนี้เจ้า
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีการสำรวจเสียงเยาวชนเนาะเพราะว่าสิ่งสำคัญเนี่ยเราก็อยากฟังเสียงน้องๆหลายๆกลุ่มเนาะเพื่อที่จะนำเสียงเหล่านี้ไปเป็นเสียงหนึ่งในการขับเคลื่อนงานของเราโตยเจ้า
ใช่
ครับตั้งหัวหน้าแอนแล้วครับวันที่สิบเจ็ดนี้สสจเฮาไปห่วมอย่างกับกิจกรรมนี้ของนะครับ
เจ้าส่วนทางภาครัฐนะคะก็อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
เอ่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนาะ ก็เราก็จะมีภาคีเครือข่ายอยู่แล้ว เราก็ไปร่วมจัดกิจกรรมตั้งบูธนะคะ
ครับ
เอ่อ ในการให้คำปรึกษาน้องๆเนาะ แล้วก็เพิ่มทางช่องทางเข้าถึงการรับบริการการตรวจคัดกรอง เอ่อ เชื้อซิฟิลิสนะคะ
ครับ
โดยความสมัครใจเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเรามีชุดตรวจไปเดี๋ยวนี้นะคะ
อ๋อก็ครับ
เอช ไอ วี Self Test คือแต่ก่อนนี้ถ้าแต่ก่อนนี้สมมุติว่าเรามีความเสี่ยงเนาะ
ครับ
อันนี้เราฟังเนาะ
ครับ
มีความเสี่ยงแล้วก็ เอ๊ะ เราจะติดหรือเปล่า เอ๊ะเนี่ยค่ะ เราสามารถเวลาเราเข้าไปโรงพยาบาลเนาะ มันมีขั้นตอนเยอะแยะนะคะ ก็มีความยากลำบากในการที่จะตรวจอายตัวเนาะ
อายตัวเองในบางคนยุคก่อน
มันเกิดการตีตาเนาะ
อืมอืม
สติ๊กมา เอ๊ะ มาตรวจหยัง
ครับ
ไปเดียวนี้นะคะ กรมควบคุมโรคเนาะ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
เขามีชุดตรวจ เอช ไอ วี Self Test
อื
นะคะ ทางน้ำในช่องปากนะคะ
ม ครับ
ซึ่งผล ความแม่นยำคือ เก้าสิบ เทียบเท่ากับการเจาะเลือดนะคือ เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
สามารถเวลาผู้มาร่วมงานอยากจะได้สักชุนเนาะหรือว่าอยากเอ่อเกิดว่าเรามีความเสี่ยงอีกนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์เราห้ามกันมาได้
ครับ
นะคะแต่เราจะป้องกันได้ใดแต่ถ้าสมมติว่าเรามีมันแบ่งเป็นว่าการติดเชื้อ
อืม
เอช ไอ วี เนาะกับโรคซิฟิลิสโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์สองด้านแต่สองโรคเนี่ยมันก็อาจจะไปคู่กันก็ได้นะคะ
ครับ
ถ้าเรารู้สถานะตัวเก่าเอ่อรู้สถานะเร็วตรวจเร็วรักษาเร็วการเอ่อการติดเชื้อหรือว่าเอ่อจากเชื้อ เอช ไอ วี ไปเป็นเอ่อแสดงอาการเป็นโรคเอดส์เนี่ยก็คือมีน้อยลงละ
อื
สามารถ
ม
เอ่อมีอายุยืนยาวได้นะคะเช่นการการตรวจซิฟิลิสเนาะถ้ามีเชื้อพบเชื้อนะคะสามารถส่งต่อเอ่อการรักษาเนาะซึ่งหายขาดได้นะคะที่โรงพยาบาลภาครัฐทุกแห่ง
อ๋อ ครับครับ
และโรงพยาบาลภาคเอกชนซึ่งและก็แห่งอย่างหนึ่งเนาะอุปกรณ์การป้องกันซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเปิ้ลแอดเข้าไปในแล้วในเป๋าตังนะคะ
ครับ
ผู้ที่สนใจที่จะรับอุปกรณ์ป้องกันเนาะทั้ง เอช ไอ วี Self Test หรือว่าถุงยางอนามัยสามารถเข้าไปในแอปเป๋าตังนะคะตรงหมวดสุขภาพ
อืม
และสามารถคลิกและเลือกบริการได้เพื่อไปรับถุงยางอนามัยที่สถานบริการใกล้ที่สุดได้เลยค่ะ
ครับ
เพิ่มการเข้าถึง
อย่างปกติก็จะเป็นร้านขายยาที่เข้าร่วมรายการ
นะคะ ใช่ถูกต้องเจ้า
ก็สามารถไปแวะฮับได้ฟรี
ได้ใจเจ้าค่ะ
ครับ เพราะว่ากดเข้าไปในในตรงเป๋าตังค์นี่มันจะขึ้นมาว่า ร้านค้ากับสถานที่อยู่ใกล้เราอยู่ตรงไหน
ใช่ใกล้เราเราสามารถเลือกได้เจ้า
อืมซิฟิลิสคือถ้าเป็นรักษาหาย
นะคะ หายค่ะ
ครับ
เนาะแต่บางคนอายที่จะให้หมอไปตรวจไปดูเนาะแต่ย้ำนะคะคือมันเป็นการเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่รักษาหายได้เนาะ
อืม ครับ ครับ
และอย่างหนึ่งถ้าเรามารักษาถ้าเกิดเราเอ่อมีครอบครัวเนาะมันมีการติดต่อสู่ลูกได้ตัวเองอะ
ครับ อ๋อเหรอครับ
เอ่อ
สู่ลูกนี่คือตั้งแต่แรกคลอดมาเลยหรือว่าจะไดครับ
เอ่ออย่างกับสมมติว่าคุณเอ่อแม่เนาะตัวแม่หรือพ่อเนี่ยมีเชื้ออยู่แต่ไม่ได้รับการตรวจเลือดในการเอ่อในการที่ว่าเราเราเราจะมีสร้างครอบครัวมี
นะครับ ครับ ครับ
มีบุตรขึ้นมาไอ้ค่ะเกิดเด็กติดขึ้นมาไอ้ค่ะเด็กที่คลอดออกมาก็เกิดความพิการได้เหมือนกัน
โอ้ อันตรายเหมือนกันเนาะ
เราต้องป้องกันเนาะเจ้า
ต้องป้องกันไว้ดีกว่าครับ กัญญาพัฒน์โลครับวันที่สิบเจ็ดนี้ต่างน้องๆเองที่เป็นแกนนำเยาวชนน้องเตรียมอะไรอย่างไปไปร่วมกิจกรรมพ้องครับ
ก็คือเป็นพี่ที่อยู่ในบูธที่เอ่อน้องๆเพื่อนๆเขาจะมาทำกิจกรรมด้วยกันค่ะก็
ครับ
อืม
คืออยู่ในบูธทำกิจกรรมกับน้องๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขึ้นแถลงการณ์ค่ะเป็นเสียงส่วนหนึ่งของเยาวชนด้วยค่ะ
อ๋อกาครับ เสียงตีสะท้อนไปฮื้อยังกับหน่วยงานศพผู้ใหญ่จังเอียครับน้องสะท้อนอะหยังไปไปฮื้อกับคนใหญ่เปิ่นได้ได้รับทราบของอะครับน้อง
ครับ
ก็สะท้อนเกี่ยวกับเอ่อเรื่องอนามัยเจริญพันธุ์แล้วก็คติเรื่องอะไรนะเพศค่ะเพราะว่า
ครับ
อืม
เป็นแบบชนเผ่าค่ะ ก็เลยอยากให้แบบสะท้อนในด้านนี้เยอะค่ะ
อืม อ๋อ ให้เขาเข้าไปเหมือนแบบ
ใช่
ช่วยเหลือค่ะ
ช่วย support ส่งเสริมสนับสนุนอย่างเอี้ยมันก็ครับ
ค่ะ
ก็จะหลายภาคส่วนนะคุณดารารัตน์สำหรับกิจกรรมวันนั้นถึงแม้ว่าจะจัดแค่วันเดียวแต่ก็ถือว่ากิจกรรมก็ถือว่าหลากหลายน่าสนใจเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญชวนเข้าไปเนาะ
ค่ะ
ครับก็ต้องย้ำกันว่าอันวันเวลาสถานที่คุณดารารัตน์ย้ำเหมือนกันได้ก็ครับว่าเขาจัดที่ไหนก็
ค่ะ ค่ะก็อ่าเราจะจัดงาน Youth Festival วันในวันเสาร์ค่ะที่สิบเจ็ด
ครับ
เนาะวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภานะคะที่ลานประตูท่าแพเนาะตั้งแต่เวลาตั้งตั้งแต่เวลาอ่าตั้ง
ห้าโมงแลง
ห้าโมงแลงเอ้ยสามโมงเนาะ
บ่ายสาม
อ๋อบ่ายสามโมง
เออบ่ายสาม
โมง
กะครับครับ
บ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่มค่ะ
ครับ
ค่ะใช่
ก็ถ้ามีโอกาสแวะไปได้
แวะได้ค่ะ
พอตังผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็จะไปร่วมงานเหมือนกัน
ใจเจ้า
ค่ะ
ผู้ใหญ่เห็นความสำคัญของเด็กๆเนาะเยาวชน
ครับ
ค่ะ
ตังสสจก็จะไปตัว
ค่ะ ใจค่ะ
ครับเอ๊ะอย่างอีของเขานอกจากจัดติดเชียงใหม่เขาไปจัดที่อื่นตัวก็คุณดารารัตน์ครับ
ค่ะนอกจากโครงการนี้ค่ะก็จะมีอ่ามีจังหวัดแพร่ตัวเนาะจริงๆมีจังหวัดแพร่แล้วก็มีในส่วนของอ่าในส่วนกลางของกรุงเทพนี่ทาง
ครับ อื ม
ยู เอ็น เอฟ พี เอ ค่ะจะเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะในการจัดแต่ว่าส่วนงาน
ครับ
Youth Fest ที่เราจัดเนี่ยก็คือเริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ก่อนค่ะ
อ๋อเพราะผมกำลังมองว่าแม่ฮ่องสอนก็น่าสนใจน่านก็น่าสนใจอีแนวอู้
เริ่มแรกเลย
ใช่
ถึงถ้าเฮาว่าเน้นมีกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยให้มันเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยเนาะอาจจะต้อง
ใช่ค่ะ
เจ้า
แบบขยายผลไปจังหวัดอื่นๆตัว
นะ
ครับ
ค่ะ
อันเดี๋ยวจะให้ต่างต่างหัวหน้าแอนภัสราได้ย้ำแหมกรรมสำหรับการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองก็ดีของคุณครูก็ดีครับสำหรับหลังเรื่องการขับเคลื่อนเรื่องนี้ตัวห้าหัวหน้าครับ
เออใช่ ค่ะ เนาะก็เอ่อในฐานะที่เราเป็นเอ่อผู้ปกครองแล้วกันนะคะ
ครับ
ก็เชิญชวนนะคะทั้งผู้ปกครองเนาะและน้องๆเยาวชนลูกๆหลานๆนะคะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากและเปิดโอกาสให้เยาวชนเนาะแล้วก็ผู้ปกครองทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงการรับบริการด้านสุขภาพทางเพศแล้วกันนะคะในการป้องกันนะคะในการป้องกันโรคซิฟิลิสโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการติดเชื้อ
ครับ
เอช ไอ วี เนาะเพราะว่าสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ทำงานด้านเดียวไม่ได้ต้องอาศัยเครือข่ายทางทุกองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะขับเคลื่อนเนาะเพราะว่าเรามีเป้าหมายอย่างเดียวกันก็คือว่ายุติเอดส์ภายในปี
ครับ
สองห้าเจ็ดสาม ซึ่งอีก หก ปีเท่านั้นนะคะที่เราจะช่วยกันนะคะก็ฝากไว้ตัวค่ะ
ครับ นอกจากเอติจะยุติตัวแต่ซิฟิลิสกับหนองในก็ต้องเฝ้าระวัง
ใช่ ยุติพร้อมกัน
บ่อยากให้ตัวเลขมันสวิงขึ้นขนาดนี้ครับครับกัญญาพาสโลค่าปิดท้ายมีอย่างจะฝากถึง
ใช่เจ้าใช่เจ้า
ก็
เพื่อนๆเยาวชนตัวกัน
ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะ
ครับ
มางานนี้เยอะๆค่ะเพราะงานนี้สำคัญมากเลยค่ะ ใครที่มาแล้วก็ขอให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะ
ครับ ก็ก็ต้องต้องฝากเยาวชน
ใช่
ที่เป็นกำลังสำคัญของเขาต่อไปเหมือนกันสำหรับการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
เทศกาลเยาวชน Youth Festival ครับคุณผู้ชม สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ปะกันตีลานประตูตาแพเจียงใหม่นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการถึง สาม ท่านครับ คุณภัสราซาลิสนะครับจากสสจเชียงใหม่ คุณดารารัตน์จากมูลนิธิรักไทยนะครับ และก็น้องกัญญาพัฒน์จากแกนนำเยาวชน ยินดีถึง สาม ท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมากดสอบสภาพอากาศกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า
ขอบคุณ
ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตัวแน่นอน ภาคเหนือ